นะส่วนกรณีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ฉีดเข็ม3แล้วก็มาโพสต์โชว์ว่าโอ้โหข้านี่แน่ฉีดเข็ม3ได้ข้าเป็นที่ปรึกษาผู้ว่า รายงานข่าวลึกๆไม่รู้จริงหรือเท็จเขาบอกโอ้โหคนนี้นะในจังหวัดนี้ถ้าใครอยากจะฉีดวัคซีนติดต่อคนนี้เลย เขาเส้นใหญ่ นะครับเขาเส้นใหญ่นะครับ นะฮะก็อันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าความเส้นใหญ่ของคนหนึ่ง ก็ปรากฏว่าฉีดเข็ม3ก็เป็นคนแก่สูงอายุ นะอ้างว่าตัวเองเป็นที่ปรึกษาผู้ว่า ฉีดเข็ม3เข็ม4ได้ นะครับนี่แหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวัดไหนผู้ว่าไหนนะครับโรงพยาบาลไหนไปฉีดเข็ม3ให้กับบุคคลซึ่งไม่ใช่บุคลากรด่านหน้า ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ นะระวังนะครับคนเหล่านี้อาจจะโดนปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบมาตรา157ส่วนในคนที่ชักชวนให้คนไปฉีดหรือตัวเองฉีดอาจจะโดนข้อหาสนับสนุน เจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะ เพราะไอ้วัคซีนเป็นของหลวงนะอยู่ดีๆเอาไปฉีดให้กับคนซึ่งไม่มีสิทธิ์ที่จะฉีดเพราะฉะนั้น ผู้ว่านายอำเภอโรงพยาบาลหมออาจจะโดนข้อหา มาตรา157จำคุก10 ปีนะ เพราะการที่เอาวัคซีนเข็มที่3ไปฉีดให้กับใครนั้นนะต้องเป็นไปตามกฎหมายวัคซีนเป็นสมบัติ ของทางราชการ นะคุณจะไปฉีดเข็ม3ให้คนนั้นคนนี้ไม่ได้วัคซีนไม่ใช่ของคนในครอบครัวคุณ นะไม่ใช่ของส่วนตัวของคุณเพราะนั้นคุณไปฉีดเนี่ยนะใครอนุมัติใครอะไรต่างระวังมาตรา157ส่วนคุณป้าที่ไปฉีดเข็ม3ระวังจะโดนนะครับ นะ อาจจะโดนข้อหา นะครับนะสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรืออาจจะโดนข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานยักยอก นะไปยักยอกเอาวัคซีนมาใส่ไว้ในตัวตัวเองนะคุณป้าระวังนะคุกตารางจะรออยู่นะว่าแล้วก็จุกรูจุกรูจุกรูนะครับคนดูทาง Facebook ก็ 6,000 กว่าคนทาง YouTube ก็ 2,900 ก็ตีไปตีมาก็ประมาณ 10,000 คน นะประมาณ 9,000 กว่าคนนะก็ขอบพระคุณเข้ามาแล้วก็กดติดตามเพจ นะกด Subscribe กดกระดิ่ง นะครับแล้วก็กดแชร์ด้วย รายการเราตรงไปตรงมาไม่มี fake news นะครับ มีคำถามอะไรก็ว่ามานะครับวันนี้เราก็พูดสบายๆนะครับ นะฮะสบายๆนะครับมีคำถามอะไรก็ดันขึ้นมาเลย <coughs> นะครับนะอเมริกาประกาศวัคซีนจะทำให้เราเอาชนะ สหรัฐเตรียมบริจาคกว่า110 ล้านโดสโอ้โห ให้กับ60ประเทศทั่วโลก นะครับนะเพราะสหรัฐบอกแล้วว่าทุกคนต้องปลอดภัยถ้าทุกคนยังไม่ปลอดภัยสหรัฐก็ไม่ปลอดภัย นะครับเนี่ยนะเพราะนั้นประเทศเราเนี่ยครับ ต้องหาวัคซีนนะครับไม่ต้องไปหาเรือดำน้ำไม่ต้องไปออกกฎอัยการศึก นะไม่ต้องไปออกข้อกำหนดห้ามพูดความจริงห้ามอะไรต่างๆเนี่ยมันช่วยอะไรไม่ได้หรอกโควิดมันไม่กลัวกฎอัยการศึก โควิดไม่กลัวกฎหมายไม่กลัวปืนไม่กลัวรถถัง เอาปืนไปจ่อหัวมันก็ไม่กลัวครับโควิด นะมันกลัววัคซีน นะฝากพลเอกประยุทธ์ไปหามาหน่อยอนุทินไปหามา นะครับไปหามานะครับ นะใครอยากจะเข้ากล้องนะได้นะแต่ถ้าเข้าตอนนี้ไม่ทันเดี๋ยวบ่าย 3ก็มีอีกรายการหนึ่งก็รายการของทนายกุ้ง ประมาณบ่าย 3นะครับเขาก็จะมีรายการก็เชิญแขกเข้ามาเห็นวันนี้ได้ข่าวว่าจะเชิญรอง นะครับรองผู้บังคับการตำรวจปทมั้งเข้าสายนะเป็นจะอาจจะเชิญโฆษกของปทเข้าสายในช่วงประมาณบ่าย 3ใช่ไหม นะ เห็นได้ข่าวนะครับถ้าใครอยากจะฟังเกี่ยวกับเรื่องคดีหมิ่นประมาทคดีปท นะเขาจะมีการสัมภาษณ์ รองผู้บังคับการนะครับตอนบ่าย 3นะกับทนายกุ้งไม่ใช่ผมนะ ก็เล่าให้ฟังแต่ผมจัดรายการเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมีให้สัมภาษณ์ไทยรัฐ นะครับมีมาหรือยังครับ นะ
มาแล้วค่ะแต่น่าจะเป็นปัญหา จากตัว
จากตัวเขานะครับนะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะ เข้าเนี่ยเอารูปขึ้นเนี่ยได้เลยนะครับเราจะส่งไปให้ นะครับนี่ช่อง 9เนี่ยออกข่าวนะ MCOT นะครับบอกว่าแพทย์ชี้5ปัจจัยที่ทำให้เด็กติดบุหรี่ไฟฟ้า บุหรี่ไฟฟ้านี่อันตรายมากนะ พยายามอย่าไปยุ่งนะเขาบอกอันตรายมากนะครับบุหรี่ไฟฟ้า นะครับน่ากลัวนี่ดูข่าวจากเพจของ MCOT News นะครับ FM 100.5 นะโอ้เด็กติดบุหรี่ไฟฟ้าเยอะมาก เนื่องจากพ่อแม่สูบ นะครับนะเขาบอกว่าเนี่ย มันมีโอกาสเพิ่มอะไร6เท่า นะครับ นะครับเนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าอย่าไปยุ่งนะครับ มีอะไรบ้างครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับที่จะเข้ามาออกรายการทนายคลายทุกข์ตอนนี้ถ้าเข้าไม่ได้ออกไปก่อนนะตอนนี้มันขึ้นว่า device not connected นะก็คือเชื่อมต่อไม่ได้นะครับลองนะออกไปก่อนแล้วเข้ามาใหม่นะ นะครับนะก็ว่ากันไปนะครับ นี่สถานีโทรทัศน์ตำรวจโปลิสทีวีเขาบอกว่าอะไรเนี่ย นะไทยเบเวอเรจนะครับ เดินทางมามอบ ชุดตรวจหาโควิด -19 นะ อ๋อไม่ใช่วันนี้นะ antigen test kit 10,000 ชุดให้แก่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับก็นี่ครับของเสี่ยเจริญไปมอบให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ 10,000 ชุด นะครับใครอยากจะเข้ามาก็ได้นะ กองทัพเรือแจงดราม่าภาพแต้วสุดาพรชุดทหารพรานรับตัดต่อจริง เพราะหาชุดในเครื่องแบบยากเอา กองทัพทำไมไปตัดต่อนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่ของจริงนะครับ นะไปตัดต่อนะ นะครับ <laughs> ไปตัดยอมรับตัดต่อนะครับทรนี่ข่าวจากไทยรัฐ ออนไลน์นะครับ11 นาที อย่างนี้จะมีความผิดไหมเนี่ยดูหน่วยงานราชการในทรโดนจับโป๊ะเนี่ยนะ ภาพแต้วสุดาพรชุดทหารพรานรับตัดต่อจริงทร นะยอมรับอย่างลูกผู้ชายเพราะหาชุดในเครื่องแบบยาก เฟซบุ๊กนาวาสนานานุ่วมโพสต์กองประชาสัมพันธ์กองทัพเรือยอมรับแล้ว นะ นะครับไม่ทันตรวจสอบนะไม่คิดว่าจะเป็นภาพตัดต่อก่อนจะส่งเข้ากลุ่มไลน์สื่อมวลชน แบบนี้ถือว่า fake news ไหม ก็ไม่รู้นะครับปทว่าไงนะ ชัยวุฒิว่าไงอ่ะอย่างนี้เท็จไหมนะก็ว่ากันไปนะโอเคนะอันนี้ก็ตัดต่อเหมือนกันไม่ใช่ของจริงนะทรยอมรับนะยอมรับอย่างชายชาติทหารนี่ผมดูข่าวจากอะไรเนี่ย ไทยรัฐแล้วก็อะไรเนี่ย เฟซบุ๊กวาสนานาน่วมในกองทัพก็ตัดต่อเหมือนกันนะเนี่ย เอาว่ากันไปว่ากันไป ไอ้ผมไม่ซีเรียสอะไรแล้วครับ นะตัดต่อแล้วมีใครเสียหายหรือเปล่า ถ้าไม่เสียหายก็ไม่เป็นไรก็ว่ากันไปแต่ว่าก็ต้องบอกความจริงนะว่าหน่วยงานราชการก็ตัดต่อเหมือนกันนะ ก็ตัดต่อเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าจะเอกชนสถานีข่าวตัดต่อก็ตัดต่อกันเหมือนกัน นะครับว่ากันไปนะครับ
เขาไปกดอนุญาตก่อนก่อนที่จะเข้ามาใหม่
ให้ไปกดเลย
อนุญาตในการเชื่อมต่ออะค่ะ
ให้เขาไปกดอนุญาตในแอปพลิเคชันก่อนนะมันขึ้นอนุญาตมาแล้วก็กด จึงจะเข้าได้ เอาดูดิผู้สื่อข่าวมายัง นะครับวันนี้คนป่วยก็เยอะนะ สู้ๆกันนะครับ ครับ ใครอ่ะ มายัง อ่ะ อันนี้ใครอ่ะ กดมาใครเนี่ย มายังครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอะไรครับ
ชื่อคุณมอสแล้วกันครับชื่อมอสชื่อมอสครับ
ชื่อเล่น ชื่อเล่น มอสอ้าวครับสวัสดีครับคุณมอสวันนี้จะมาร้องเรียนเรื่องอะไรครับ คุณมอส
ขออนุญาต
เอาดันหน้าขึ้นหน่อยได้ไหมเพราะหน้าคุณเอา
เอาชัดๆเลยใช่ไหมฮะเอาชัดๆเลยนะ
จ้าเอาสวัสดีกันสวัสดี
สวัสดีครับพี่อาจารย์โอ้ติดตามอาจารย์ชื่นชอบอาจารย์มานานครับ
เชิญนะ ครับเอาว่าเลยเอาย่อ
นี่
อย่าเกิน7
อ่า
นาทีแล้วกันเดี๋ยวผมรอไทยรัฐสัมภาษณ์อยู่ เอาสัก7 นาทีได้ไหมเอาอย่าเกิน 7 นาที
โอเคครับอย่าง นี้ครับ ผมเป็นกลุ่มผู้ปกครองของโรงเรียน แห่งหนึ่งย่านปากเกร็ด
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ได้ถูกเก็บค่าเล่าเรียนพร้อมค่าอาหารและค่าใช้จ่ายอื่นเนี่ยประมาณ
ครับ
18,000 บาทสำหรับการเรียนปกติ และ
ครับ
36,000 บาทในการเรียน EP
ครับ
นะครับซึ่งถูกเรียกเก็บตั้งแต่เดือนเมษายน
ครับ
ที่ผ่านมา
ครับ
ก่อนที่จะเปิดเทอมนะฮะและก่อนโควิดที่จะระบาดจริงๆด้วย
ครับ <coughs> ครับ
ผู้ปกครองประมาณ 80%ก็จ่ายหมดแล้ว
ครับ
คราวนี้ประเด็นก็คือว่า เราก็ หยวนให้โรงเรียนครับว่าเข้าใจว่าเขาก็มีค่าใช้จ่าย
ครับ
ปรากฏว่าการคืนค่าเทอมหลังจากรัฐบาลประกาศเนี่ยก็ไม่คืนข้อที่หนึ่ง
ครับอืม
ข้อที่สองก็คือ ค่าอาหารกลางวันเด็ก
ครับ
นะครับเขาคิดทั้งเทอมเนี่ย 4,000 บาท
อืมครับ
นะครับ เก็บตั้งแต่เตรียมอนุบาลจนถึงป .6
ครับ
นะครับปรากฏว่าเมื่อประมาณสัก 2-3 วันก่อนโรงเรียนได้ประกาศว่า 4,000 บาทเนี้ยจะคืนแค่
อืม
3,000 บาท
ครับ
โดยอ้างประกาศของกระทรวงศึกษาธิการว่า
คณะกรรมการการศึกษาเอกชนสปสช
เรียก ใช่ ใช่ว่า
ครับ
จะขอเก็บเป็นค่าใช้จ่าย อะไรก็แล้วแต่ที่เขาบอกว่าค่าแก๊สค่าของค่าคนงานค่าคนทำกับข้าวแม่ครัว
แม่ครัว แม่ครัวอุปกรณ์
อ่า
ครับ
เขาหักที่ 1,000 บาท
ครับ
นะครับนักเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงป .6 เนี่ยตกประมาณ 4,000 คน
โอ้โห เอา1,000คูณเข้าไปเป็นเท่าไหร่
4 ล้านจาน
โอ้โห
ปรากฏว่า
อืม
ผมกับกลุ่มผู้ปกครองก็เลย ขอความชัดเจนจากทางโรงเรียน
ครับ
ปรากฏว่าโรงเรียนก็บ่ายเบี่ยงและยืนยันว่า 3,000 บาทจะจ่ายคืนให้และอีก 1,000 บาทมันเป็นเรื่องของการที่หลังจากจบเทอมแล้วคืนให้
ครับ ครับ
ซึ่งผู้ปกครองส่วนใหญ่มองว่า
อืม
อันดับที่หนึ่งก็คือไม่ยุติธรรม
ครับ
เพราะเด็กยังไม่ได้กินข้าวสักเม็ดเลยครับอาจารย์
นั่นแหละสิ
สอง คุณไม่ชี้แจงให้ผู้ปกครองทำความเข้าใจผู้ปกครองก่อนว่าไอ้1,000 บาทคุณน่ะ อะไรบ้าง
ครับ
อยู่ดีๆก็เก็บ
มันต้องมีหลักฐานเนี่ยต้องมีหลักฐาน
ใช่ครับมันต้องมีหนึ่งรายการค่าใช้จ่าย
เออ ครับ
ที่จ่ายจริงนะครับแล้วบอกผู้ปกครองว่าผู้ปกครองขอเก็บ
อืม
หักคนละ200 บาทนะเป็นค่าใช้จ่ายนี้ผู้ปกครองทุกคนยินดี
ครับ ครับ
แต่นี่กลายเป็นว่า
ให้สมเหตุสมผลต้องสมเหตุสมผล
ถูกครับ ผู้ปกครองไม่ได้มีอคติกับโรงเรียนเราอยากให้ลูกเราเรียนต่อ
ครับ ครับ
แต่ประเด็นคือว่า คุณเก็บคนละ1,000 บาทหักออกไปเลยแล้วคืนให้ 3,000
ครับ อืม
ทั้งหมดเนี่ยผมมองดูประมาณ3 ล้านถึง4 ล้านบาทคุณเอาไปทำอะไร
โอ้โห โอ้โหเงินเยอะนะ
ใช่
เออความเดือดร้อนประชาชน
เด็กเด็กชั้น ใช่ครับเด็กห้องหนึ่งเนี่ยประมาณ40คน
ครับ
ชั้นหนึ่งมีประมาณ13ห้อง
ครับ
ก็ประมาณสัก400ถึง500คนต่อชั้นมีทั้งหมดอ่ะประมาณ9ชั้นเรียน
อืม
ซึ่งเก็บไปแล้วแบบมันเป็นคำถามที่ผมกำลังถามกับทางโรงเรียนว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องเก็บขนาดนี้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยไม่รู้จะออกทางไหนถามไปทางเพจโรงเรียนก็ไม่ได้รับการตอบรับใดๆเลยเงียบ
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ายังถูกยืนยันเป็นจดหมายลำดับที่2ว่าจะจ่ายแค่
อืม
3,000 และอีก 1,000 จะขอเก็บไว้ตอนสิ้นเทอม
ครับ
แต่หนังสือ เรื่องช่วยเหลือรัฐบาลที่อุดหนุนมา 2,000 บาทก็ไม่ถูกยกมาพูดว่าโรงเรียนจะจ่ายยังไง มันจะมีประกาศรอบหนึ่งที่ออกมาว่ารัฐบาลจะจ่ายให้
อืม
2,000 บาทต่อหัว
ครับ
ก็ไม่พูดถึง
จ่าย จ่ายให้โรงเรียนหรือจ่ายให้ผู้ปกครอง
อันนี้เราไม่ทราบครับ
ครับอืม
ที่ประกาศล่าสุดของกระทรวงศึกษามาว่าจะช่วยเหลือนักเรียนนะครับ
ครับ
อันนี้มันมียอดเงินประมาณ 2,000 บาทก็เรายังไม่ได้รับการติดต่อจากโรงเรียนว่าจะจ่ายยังไง
ครับ
ซึ่งเราก็เข้าใจว่ามันเป็น process
อืม
ก็ยอมหยวนให้แต่ไอ้เรื่องค่าข้าวเนี่ยเรายอมไม่ได้จริงๆบางผมเนี่ยมีลูก2คน
ครับ อืม อ่าฮะ
ผมไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะอาจารย์
ครับอืม
แต่ 2,000 บาทเนี่ย
ครับ
ผู้ปกครองละแวกนั้นน่ะเขาเป็นแม่ค้า
ครับหาเช้ากินค่ำ
เขาเป็นคนค้าขายใช่
หาเช้ากินค่ำ
ใช่ครับแต่ทำไมจะต้องถูกเรียกเก็บและโดนริบไว้โดยที่ไม่มีเหตุผลที่เพียงพอ
อืม อืม
เราเลยหาทางออกไม่ได้จึงต้องขอความกรุณาจากอาจารย์ช่วยดูให้หน่อยว่าจะทำยังไงดีครับ
โอเค ผมตอบสั้นๆนะหนึ่งเนี่ยให้รวมตัวกันทำหนังสือร้องเรียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาอันที่หนึ่งนะอันที่สองเนี่ยกรณีเนี้ย
ครับ
สัญญาระหว่างเอกชนเนี่ยระหว่างผู้ปกครองกับโรงเรียนก็เป็นสัญญาเขาเรียกอะไรอยู่ภายใต้สคบคือเป็นสัญญาระหว่างผู้ประกอบธุรกิจกับผู้บริโภค
ครับ ครับ
คุณเอาเงินเข้าไป4,000คุณบอกว่าคุณจะไปจัดหาอาหารมาให้ลูกเขากิน ในเมื่อคุณทำไม่ได้คุณผิดสัญญาคุณต้องคืนเขาที่ก็แค่นั้นแหละคุณจะไปหักอะไรนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณหักไม่ได้ต้องคืนเขาคุณจะไปอ้างอะไรไปหัก1,000 บาทและอย่างประกาศคณะกรรมการ อะไร การศึกษาเอกชนหรือสปสชน่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการกำกับดูแลระหว่างหน่วยงานของรัฐกับ โรงเรียน แต่สัญญาเนี่ยเป็นเรื่องระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองเพราะฉะนั้นก็ต้องคืนนะครับถ้าไม่คืนก็ต้องไปนู่นกระทรวงศึกษา
ครับ ใช่
ตกลงว่ากระทรวงศึกษาเนี่ยจะห่วงใยประชาชนหรือห่วงใยโรงเรียน
ใช่ครับ คือโรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนที่สังกัดอยู่ในกรมกรมหนึ่งของกระทรวงมหาดไทย
ครับ กระทรวงมหาดไทยหรือกระทรวงศึกษา
ซึ่งผมก็ไม่รู้ กระทรวงมหาดไทย
งั้นก็ต้องไปสองที่เลยต้องไปหารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยครับ
แถว มีโรงพยาบาลด้วยครับผมขอไม่พูดเดี๋ยวโดนฟ้อง
โอ้ไม่โดนนะครับอะไรเรื่องจริงเป็นประโยชน์กับประชาชนพูดไปเลยไม่มี
โอเค
เขาจะมาขู่ฟ้องไม่ได้
ผมขออนุญาต
นะครับ
เอ่ยครับว่าเป็นโรงเรียนชลประทานวิทยา
ครับ ครับ
ซึ่งผมก็เชื่อว่า
ครับ
กรมชลประทานก็มีส่วนที่อุดหนุนเรื่องเงินในนี้ข้อที่หนึ่ง
ครับ ครับ
ข้อที่สองผมรับทราบมาว่ารับทราบนะครับแต่ไม่รู้จริงไม่จริงว่า
ครับ
รัฐบาลมีการช่วยอุดหนุนเงินค่าอาหารกลางวันของเด็กหัวละ20 บาทต่อวัน
ครับ อืม
ผมคำถามของผู้ปกครองคืออ้าวแล้วตังค์มันหายไปไหน
นั่นแหละสิ
20 บาทแล้วมาเก็บผู้ปกครองอีก4,000ไม่ว่าเราอยากให้ลูกเรากินดีๆแต่คุณภาพอาหารก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่หรอกอาจารย์
ครับ อืม ครับ ครับผมครับเราวิจารณ์ได้
พูดตรง แต่เราก็ถือว่าวิจารณ์ได้แต่เราก็หยวนไปครับเพราะว่าถือว่า
ครับ เออ
ลูกผมกินผักไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
ครับ อืม ครับ
แต่ประเด็นคือการหัก1,000 บาทโดยไม่มีเหตุผลที่เพียงพอและเคลียร์กับผู้ปกครอง
อืม ครับ
อันนี้รับไม่ได้ซึ่งประกาศ
ครับ
ของการศึกษาเอกชนที่ประกาศมาให้ชี้แจงกับผู้ปกครองและทำความเข้าใจ
อืม ครับ
ในข้อ3ว่าต้องทำความเข้าใจกันก่อน
ครับ
คือโดยสุจริตต้องควรทำแบบนั้นแต่นี่คือยึดไปทั้งหมด
ครับ ใช่ครับ
เกือบ4 ล้านคำถามผมคือเฮ้ยเงินเดือนผมยังเป็นชาติเลยกว่าจะได้4 ล้าน
โอ้โหเอาไปไหน
แล้วผู้ปกครองอ่ะ ไปไหน
ครับ
เพราะฉะนั้น มันคือสิ่งที่ผมเป็นคำถามที่ผมถามมาจาก
ครับ
ในกลุ่มผู้ปกครองที่เริ่มรวมตัวกันว่ามันไม่ควร
ครับ
ข้อที่2คือ ค่าเล่าเรียนการศึกษาล่ะ
ครับ
2,000 กว่าบาทไม่คืน
ครับ
และยังอ้างว่า
เอาไม่คืนด้วยอ่ะ
จะคืนปลายเทอมเอาอีกแล้ว นี่เป็นคำถามที่ผมยังหยวนได้อยู่
ครับ
ยังหยวนพอไหวอยู่ว่าอ่ะอาจจะรอ
ครับ ยังพอทน
สัก ใช่แต่ไอ้เรื่องของค่าข้าวเนี่ยไม่ไหวจริงๆอาจารย์ มันไม่เยอะหรอกแต่ว่ามันเจ็บที่หัวใจผู้ปกครอง
ครับ คือดูแล้วไม่เป็นธรรม
ไม่เป็นธรรมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
แล้วเราหา
ก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยรวมตัวกันลงชื่อไปแล้วก็ไปร้องที่รัฐมนตรีศึกษาแล้วก็รัฐมนตรีมหาดไทยก็ไปต้องไปถึงหัวเลยสมัยนี้ นะแค่นั้นนะแล้วก็รับมอบหมายกันไปอาจจะไม่ต้องไปหมดนะ
ครับ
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 ถ้าไม่มีความคืบหน้าอะไรก็ติดต่อมาหาผมนะถ้าไม่คืบหน้านะ
เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยผมก็จะเริ่มให้สื่อ
ครับ เอาตามเนี้ยที่ว่าเนี่ย
สัมภาษณ์นะฮะแล้วก็จะเข้าไปสัมภาษณ์กัน
เอาแค่นี้ก็เป็นแค่นี้ก็ดังแล้วไม่ต้องห่วงนะ
<laughs> เดี๋ยวผมก็โดนอาจารย์เดี๋ยวผมก็โดนอีกเนี่ย
ดังแล้วไม่ต้องห่วง
<chuckles>
ไม่เป็นไรไม่มีทัวร์ลงหรอกทัวร์จะไปลงเขาอะนะ
คือผมอะ เห็นใจผู้ปกครองที่เขาหาเช้ากินค่ำ
ครับ
เรามีจิตสาธารณะ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเรายินดีที่จะช่วยผู้ปกครองทุกท่านครับ
นี่มีประชาชนบอกต่างจังหวัดโรงเรียนต่างจังหวัดก็ทำแบบนี้เหมือนกันตรวจสอบด้วยเนี่ยพอพี่พูดเนี่ยนี่มาบานเลยเนี่ย สงเนี่ยบานเลยโอ้โห
<laughs> นั่นแหละครับแล้ว คือ
เคสนำร่องเลยเนี่ย
ก็จริงๆแล้ว ยังผูกเม็ดอยู่หลายอย่างสำหรับการคืนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าประเด็นเนี้ยก็
ครับ
อยากให้อาจารย์ถ้ามันไม่ไหวจริงผมจะขออนุญาตเข้าไปพบเพื่อให้อาจารย์ช่วยอีกแรงหนึ่ง
โอ้ยินดี ได้
เพราะว่า
นะเอาไปยื่นเลย
ผู้ปกครอง
นะ
ผู้ปกครองเกือบ 4,000 คนที่เดือดร้อนมากครับ
โอ้เซ็นชื่อมาเลยเซ็นชื่อรวมๆมานะ
ได้ครับ
นะขอบคุณนะเดี๋ยวผมมีติดให้สัมภาษณ์ไทยรัฐนิดหนึ่ง
ได้ครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะ